สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้ผมอาจเสียงจะไม่ดีนะ เพราะว่าเสียงแหบเนาะ ก็ เสร็จเรียบร้อยละ นะอันนี้เป็นคอ Fino นี่เป็นคอ Fino นะครับผม มันไม่ค่อยโฟกัสเนี่ย นะ ก็ส่งงานนะครับผม เชื่อมเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้เชื่อมได้ครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็วันนี้มาอีกครึ่งหนึ่ง นะ สำหรับ คอคลิก125นะครับผมขอทำแบบ วันพรุ่งนี้แล้วก็ถ้าวันพรุ่งนี้ทำแบบเสร็จก็ทำเลยนะ นี่ก็เดี๋ยวผม ลงรูปอีกทีนึง มันอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ มันอาจจะเห็นไม่ชัด นะ เบาครับเบา นับดูครับ จับอย่างนี้ได้เลย นะเบานะ โอเคนะ เบาสีเรียบร้อย นะครับพร้อมส่งครับโอเคครับ มาส่งงานแค่นี้แหละ นะ รอยเชื่อม นะ เชื่อมมือนะครับผม นะ เชื่อมมือนะ โอเคนะครับผม จะส่งงานนะครับ วันนี้ส่งครับผม ก็ขออภัยด้วยลูกค้า อาจจะมี เลทนิดนึงก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็ต่อไปก็เป็นคิวของคลิก 125นะ <coughs> เสียงผมอาจจะยังไม่มีนิดนึงนะเพราะว่าเจ็บคออยู่ แล้วก็ คลิกฝากหน่อยนะครับผม คือผมต้องถอดเครื่องแล้วก็ทำแบบนะ ก็รอนิดนึง นะ เพราะว่ามันต้องถอดเครื่องออกมาแล้วก็ต้องทำแบบ เนาะ โอเคครับผม มาละ